กราบสวัสดีทุกทุกท่านที่เคารพรักอย่างสูงค่ะ กลับมาพบกับอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันอีกแล้ว วันนี้อาจารย์เบยิปซีคลายใจภูมิใจเสนอ ดวงชะตาของท่านที่เกิดวันอังคาร วันนี้เป็นการพยากรณ์ดวงช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เรามาเริ่มรายการกันเลยนะคะ โอมอัคคีพาหูบุพผังสักการะวันทานังครูบาจาริยังอาจาริยเทวา มุนีฤาษีสิทธาปิตมตาอโรคเยนะ สุเขนะจะชมามิหัง สาธุสาธุสาธุ เป็นศิษย์มีครูนะคะ ดังนั้นเวลาที่นำวิชาของครูบาอาจารย์มาใช้ จะต้องคอยละลึกถึงคุณของครูบาอาจารย์ค่ะ เดี๋ยวอาจารย์ยิปซีคลายใจขออนุญาตตัดไพ่ครึ่งหนึ่งและเลือกไพ่แทนชาววันอังคารนะคะจำนวนทั้งสิ้นเนี่ยสิบสองใบค่ะท่านผู้ชม โอ้โห พลังงานของครูบาอาจารย์มาเลยทีเดียวนะคะ ไพ่พรหมยานเนี่ยเขามีอายุอานามนะคะท่านผู้ชม ยี่สิบสาม ปีเต็มแล้วนะคะ เจ้าของลิขสิทธิ์คือท่านอาจารย์พรหมยานรัตนยานพิโมกค่ะ เป็นอาจารย์ของอาจารย์บียิปซีคลายใจเองค่ะนะโอ้โห พลังงานผ่านมือสู่ไพ่เลยทีเดียว มาค่ะ มารับชมพร้อมๆกันนะคะว่าดวงของท่านที่เกิดวันอังคารเนี่ยดวงเป็นอย่างไรนะคะ เพื่อนๆต้องตั้งจิตจริงๆจังๆนะคะ เวลาเข้ามารับชมคลิปของอาจารย์บียิปซีคลายใจนะ เนื่องจากว่าอาจารย์บียิปซีคลายใจเนี่ยพยากรณ์จริงนะคะ <laughs> เอ๊ะไพ่เกินขาดไปใบหนึ่งนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวสักครู่ค่ะ โอ้โห หยิบไพ่ขาดไปใบหนึ่งอ่ะมาโอ้โหใบแรกนี้นะ เป็นไพ่ใหญ่นะท่านผู้ชม ได้ไพ่พระยายมราชนะ โอ้โหดวงไม่ธรรมดานะเนี่ย ชาววันอังคารอืมดวงไม่ธรรมดา พระยายมราชเนี่ยท่านส่งส่งสัญญาณมายังท่านที่เกิดวันอังคารนะ ท่านบอกว่าให้ชาววันอังคารเนี่ยมันทำดีพูดดีคิดดีค่ะ การพูดดีคิดดีทำดีสามอย่างนี้นะท่านผู้ชมสามารถทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมีความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลค่ะ ในตอนเช้าๆเนี่ยท่านผู้ชมคะให้ตัวท่านเองเนี่ยกล่าวคำขอบคุณกล่าวคำสำนึกรู้คุณ ครูบาอาจารย์นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์คุณพ่อคุณแม่ ที่ทำให้ตัวคุณเองเนี่ยเป็นบุคคลที่น่ารักเป็นบุคคลที่มีองค์ความรู้มีความสามารถและสามารถมาดำเนินชีวิตในปัจจุบันได้อย่างมีคุณภาพนะคะให้กล่าวคำขอบคุณสามสิ่งนี้ก่อนตื่นพอตื่นนอนแล้วให้กล่าวคำขอบคุณเนี่ยสามสิ่งนี้เลยนะสำคัญมาก เนื่องจากว่าการสำนึกรู้คุณการกล่าวขอบคุณเนี้ยทำให้ตัวคุณเองมีความเบิกบานใจมีความสุขนะคะตั้งแต่วินาวินาทีแรกที่ตัวท่านเองเนี่ยตื่นนอนขึ้นมานะคะ พระยายมราชเนี่ยยังส่งสัญญาณอีกนะว่าการทำดีได้ดีการทำชั่วได้ชั่ว อันนี้เป็นกฎกฎหนึ่งในกฎของ The Law Attraction นะคะกฎกฎของพลังดึงดูดเลยใครทำดีได้ดีใครทำชั่วได้ชั่ว นักวิทยาศาสตร์เนี่ยพิสูจน์มาแล้วนะคะกฎข้อนี้นะคะนะดังนั้นเนี่ยท่านที่เกิดวันอังคารเนี่ยนะคิดดีทำดีพูดดีมีเกราะแก้วเนี่ยทั้งเจ็ดชั้นคอยปกปักรักษาคุ้มครองคุณนะคะไปตลอดชีวิตเลยทีเดียวนะโอ้โห ใบแรกมาก็เลิศมาก ดวงยังดีไม่พอนะชาววันอังคารไพ่ยังบอกว่า ในตลอดเดือนมกราคมช่วงปีใหม่นี้นะคะการเงินการทองของคุณเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ดี มีโอกาส ได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากสถาบันการเงินแหล่งการเงินจากผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ที่เขามีความรักมีความเมตตาคุณชาววันอังคารการเงินการทองไม่ขาดมือค่ะ เวลาที่ตัวท่านเองเดินทางไปเหนือล่องใต้ไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศก็ไม่ต้องกลุ้มก็ไม่ต้องกลุ้มอกกลุ้มใจไปนะคะมี pocket money ระหว่างการเดินทางแถมซ้ำการเดินทางในต่างแดนยังได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ซึ่งอยู่ปลายทาง โอ้โหดวงดีมากนะเนี่ยท่านที่เกิดวันอังคารโอ้โหดวงดีจริงๆต่อมานะคะองค์เทพพระศุกร์ ชาววันอังคารเนี่ยเป็นคนจริงจังจริงใจนะคะเป็นคนที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูง มี มีความรู้สึกอย่างไรเนี่ยตัวท่านเองก็แสดงความรู้สึกอย่างนั้นนะคนวันอังคารเนี่ย นะคะ นะและไพ่ใบนี้คือองค์เทพพระศุกร์ พระองค์เนี่ย ให้มาบอกกับคนวันอังคารว่า คนวันอังคารเนี่ยนะ มี ความน่ารัก มีความน่าเอ็นดู ได้รับความเอาอกเอาใจใส่เนี่ยจากคุณแม่ค่ะ จากเครือญาติพี่น้องจากเพื่อนสนิทมิตรสหาย เนื่องจากคนวันอังคารเป็นคนจริงใจ นะและบุคคลต่างๆที่อยู่รอบๆตัวคุณเนี่ยเขาสามารถสัมผัสและรู้สึกถึงความจริงจังจริงใจที่คุณมีต่อบุคคลเหล่านั้นได้ เวลาคุณอยู่ในครอบครัวเนี่ยอยู่กับคุณพ่อคุณแม่อยู่เครือญาติพี่น้องอยู่กับเพื่อนสนิทมิตรสหายเนี่ยเขารู้สึกปลอดภัยและรู้สึกสบายใจนะเวลาตัวคุณเองอยู่ใกล้ๆช่วงนี้เครือญาติพี่น้องก็ไม่มาสร้างความเดือดร้อนให้กับคุณนะคะชาววันอังคารดวงดีนะเนี่ยดังนั้นนะคะให้คอยแบ่งปันความรัก ออกไปนะแบ่งความแบ่งปันความรู้สึกดีๆไปยังไปยังบุคคลต่างๆที่อยู่รอบๆตัวคุณโดยเฉพาะบุคคลต่างๆที่อยู่ในครอบครัวของคุณนะ ต่อมานะคะ องค์เทพพระรามแผลงสอนโอ้โห ท่านที่เกิดวันอังคารเนี่ยตัวท่านเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดไหวพริบดีมีความสุขุมพิรภาพดีมากเป็นที่เชื่อมั่นเชื่อถือมั่นอกมั่นใจของบุคคลต่างๆในวงสังคม นะเขามีความเชื่อมั่นว่าคุณเนี่ยเป็นผู้ที่ทำสิ่งใดก็ตามนะมีการตัดสินใจที่แน่วแน่ มีการตัดสินใจที่มั่นคง เชื่อมั่นเชื่อถือเชื่อใจคุณได้เห็นไหมคะได้รับความไว้วางอกได้รับความไว้วางใจจากบุคคลต่างๆทั่วทุกวงการและทั่วทุกองค์กร เห็นไหมโอ้โหดีมาก ดวงดีนะคะช่วงปีใหม่นี้นะคะชาววันอังคาร ต่อมานะคะองค์เทพพระศิวะค่ะ หากชาววันอังคารมีไหวพริบมีไอเดียใดๆก็ตามนะคะให้เร่งรีบลงมือทำเนี่ยในทันทีเพราะว่า ท่านที่เกิดวันอังคารเนี่ยเวลาลงมือทำสิ่งใดแล้วเนี่ยตัวท่านเองมีความเป็นวินัยมีความเป็นระเบียบมีการมีความการลงมือทำเนี่ยอย่างต่อเนื่องนะในช่วงเดือนมกราคมนี้เป็นจังหวะดีเป็นโอกาสดีที่ชาววันอังคารมีโอกาสนะคะได้เข้าไปใกล้ชิดกับครูโค้ชครูบาอาจารย์ผู้ที่มีความรอบรู้ในเรื่องที่ คนวันอังคารเนี่ยมีความสนอกสนใจนะ นะคะอืมรีบนำตัวเองเนี่ยเข้าไปเก็บเกี่ยวค้นคว้าหาความรู้เนี่ยโดยด่วนเลยทีเดียวนะคะชาววันอังคาร ต่อมาค่ะสิ่งที่ชาววันอังคารจะต้องมีความระมัดระวังนะคะคือในด้านของเงินเงินทองทองค่ะ นะคะความใจกว้างใจสปอร์ตของชาววันอังคารนี้แหละทำให้การเงินของชาววันอังคารเนี่ยมีปัญหามีรอยรั่วมีอุปสรรคได้นะคะดังนั้นชาววันอังคารเนี่ยให้นำตัวเองเข้าไปใกล้ชิดกับโค้ชครูรุครูบาอาจารย์คุณแม่นะคะ นะ เข้าไปศึกษาค้นคว้าหาความรู้เกี่ยวกับในเรื่องของระบบบัญชีรายรับรายจ่ายเข้าไปศึกษาค้นคว้าหาความรู้ในด้านของการบริหารการเงินนะคะนะไม่งั้นเนี่ยมีรอยรั่วนะคะมีรอยรั่วนะคะมีรอยรั่วทางด้านการเงินนะให้ให้ระมัดระวังในเรื่องนี้นะคะนะให้มีความละเอียดรอบคอบมีความระมัดระวังในด้านเงินเงินทองทองเนี่ยให้มากเป็นพิเศษในช่วงเดือนมกราคมค่ะนะคะ นะ คราวนี้ต่อมาเนี่ย ได้องค์พระแม่ปารวตีนะคะเขาบอกว่าสำหรับท่านใดที่แต่งงานไปนะคะมีสามีมีภรรยาความรักดีมากเลยมีความเข้าจิตเข้าใจกันเนี่ยเป็นไปในทิศทางดีนะคะมีความเป็นกัลยาณมิตรที่ดีรักจริงมากเลยอยู่กันจนชั่วฟ้าดินสลายเลยนะคะและสำหรับท่านใดที่ยังไม่มีบุตรมีโอกาสได้บุตรนะคะและบุตรน่ารักด้วยนะบุตรเป็นผู้ที่มีบุญญาธิการเนี่ยมาเกิดเป็นเด็กฉลาดไหวพริบดีเลี้ยงง่ายนะโอ้โหดีเลิศมากอ๋อสำหรับท่านใดที่เป็นแฟนกันมานานแล้วแต่ยังไม่มี การแต่งงานกันเนี่ยในเร็วๆวันนี้มีมีข่าวดีนะคะมีเกณฑ์การแต่งงานกันสูงและสำหรับท่านใดที่มีธุรกิจกิจการงานเป็นของตัวเองหุ้นส่วนของท่านเขามีความจริงจังจริงใจกับท่านเนี่ยเป็นอย่างมากนะรักกันเหมือนคนในครอบครัวรักกันเหมือนพี่เหมือนน้องเลยทีเดียวดังนั้นชาววันอังคารมีโอกาสพาหุ้นส่วนไปรับประทานอาหารเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นกันนะคะพาหุ้นส่วนเนี่ยไป อบรมไปสัมมนาต่างจังหวัดต่างประเทศนะคะนะหุ้นส่วนของคุณเนี่ยเขาจริงใจกับคุณนะ สำหรับสุขภาพพลานามัยของชาววันอังคารให้ระมัดระวังเกี่ยวกับสุขภาพในด้านของการวิงเวียนศีรษะการวิตกกังวลใจความคิดมากความเครียดนะคะให้มันออกกำลังกายนะชาววันอังคารรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นอนหลับพักผ่อนเนี่ยช่วงเวลาสี่ทุ่มถึงตีสองเนี่ยท่านควรหลับแล้วนะคะชาววันอังคารให้คอยดูแลเอาอกเอาใจใส่ดูแลสุขภาพของท่านเนี่ยให้ดีปกติแล้วชาววันอังคารเนี่ยเป็นผู้ที่นะคะแข็งแรงไม่ค่อยเจ็บป่วยกับใครเขานะคะแต่ก็ไม่ควรประมาทให้ออกกำลังกายรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะ ต่อมาค่ะองค์เทพธิดาแมงป่องโอ้โห เขาบอกว่าที่อยู่อาศัยของท่านเนี่ยนางฟ้าเทวดานะคะเขารักคุณ ดังนั้นเนี่ยชาววันอังคารต้องคอยดูแลบ้านช่องห้องหอให้ดีทำบ้านให้สะอาดสะอ้านค่ะสิ่งใดที่ไม่ได้ใช้แล้วนะคะเก็บใส่ลังเก็บใส่กล่องให้เรียบร้อยค่ะหากไม่ได้ใช้แล้วเลยมานานเป็นแรมปีและจำหน่ายใจแจกไปซะนะคะให้บุคคลที่เขาสามารถนำสิ่งของนั้นไปใช้ประโยชน์ได้นะคะให้เขาไปเลยค่ะเก็บไว้ก็รกบ้านนะเป็นการกีดขวางการเดินทางของการเงินอีกเงินเข้าบ้านยากดังนั้นนะคะให้ดูแลฮวงจุ้ยของท่านให้ดีนะรวมทั้งท่านใดที่มีสถานประกอบการก็เช่นกันค่ะทำสถานประกอบการของท่านเนี่ยให้โล่งโปร่งสบายนะคะให้เงินทองเนี่ยเขาเข้าบ้านนะบ้านของคุณมีนางฟ้าเทวดาคอยปกปักรักษาคุ้มครองดีมากค่ะชาววันอังคาร ต่อมานะคะอ๋อองค์เทพทักษะ ท่านใดนะคะที่รู้สึกวิงเวียนศีรษะนะหรือช่วงนี้รู้สึกทำงานเหนื่อย นะลูกน้องบริวารก็อาจจะ ใช้ยากนะคะหากท่านอยู่ในสภาวะแบบนี้นะคะให้ชาววันอังคารเนี่ยนะคะมีการพาลูกน้องบริวารเนี่ยนะคะมีการประชุมกันให้บ่อยขึ้นมีการนัดประชุมกันมีการนัดทานอาหารร่วมกัน หรือมีการพาลูกน้องบริวารของคุณเนี่ยนะคะไปสัมมนาต่างจังหวัดต่างประเทศนะคะนะเพื่อเพิ่มขวัญและกำลังใจเนี่ยให้กับลูกน้องนะคะนะ ในด้านของการงานความเคร่งเครียดจะได้เบาบางลงนะคะท่านที่เกิดวันอังคารเห็นไหมไพ่ทักมาเตือนมานะต่อมาค่ะองค์เทพพระพุทธองค์เทพพระพุทธเนี่ยเขาบอกนะว่าความลังเลความสงสัยความบางครั้งเนี่ยพลั้งเผลอไปไม่ได้มีความเป็นตัวของตัวเองหรือบางครั้งอาจจะมีความวู่วามความใจร้อนความบุ่มบามมุทรุดุดันเนี่ยนะฮะสิ่งเหล่านี้มันเป็นตัวที่ทำให้ความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ในชีวิตของเราเนี่ยนะคะบั่นทอนลงไปลดลงไปลด ลดคุณภาพลงไปนะดังนั้นเนี่ยชาววันอังคารจะต้องคอยรู้เนื้อรู้ตัวรู้จิตรู้ใจของตัวเองอยู่ตลอดเวลานะคะให้มีสมาธิให้มีสติให้มีความรู้สึกที่ สูงสูงอยู่ตลอดเวลาให้คอยอยู่กับลมหายใจถ้าไม่รู้จะทำอย่างไรนะคะให้รีบกลับมาอยู่กับลมหายใจค่ะลมหายใจเข้าก็รู้ลมหายใจออกก็รู้นะคะตามที่สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยท่านสั่งสอนเราไว้นะคะ ต่อมาค่ะท่านผู้ชมค่ะ ได้ พระพรหมฤาษี การที่ชาววันอังคารเนี่ยนำตัวเองเข้าไปใกล้ชิดกับผู้หลักผู้ใหญ่อยู่บ่อยๆนะคะเวลามีข้อสงสัยมี เรื่องราวที่ต้องการเพิ่มทักษะกิมมิคความรู้ความสามารถให้นำตัวเองเข้าไปใกล้ชิดกับโค้ชครูครูบาอาจารย์ผู้บังคับบัญชาผู้ที่มีความรอบรู้ในเรื่องนั้นๆนะคะท่านผู้ชมนะตัวท่านจะสามารถนะคะคลี่คลายปัญหาต่างๆในชีวิตของท่านเนี่ยได้สามารถดำเนินงานดำเนินการเรื่องราวต่างๆได้เป็นลำดับขั้นตอนตั้งแต่ข้อ A ไปจนถึงข้อ Z ได้สามารถดำเนินการได้อย่างต่อเนื่องด้วยความมีระเบียบมีวินัยนะคะท่านที่เกิดวันอังคาร มาที่ใบนี้นะคะเมื่อสักครู่เราพูดไปแล้วแหละว่าชาววันอังคารมีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากบุคคลต่างๆเนี่ยทั่วทุกวงการและทั่วทุกองค์กร และไพ่ใบนี้ยังเสริมอีกนะคะว่าหากชาววันอังคารเนี่ยทำสิ่งใดก็ตามนะคะมีในด้านของความการยืดหยุ่นนะทั้งในด้านของการดูแลสุขภาพพลานามัยดูแลร่างกายหมั่นศึกษาค้นคว้าหาความรู้นะมีการยืดหยุ่นนะ ให้กับในการดำเนินการในในการดำเนินการในเรื่องราวต่างๆของชาววันอังคารเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากนะคะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยจะสามารถช่วยให้ชาววันอังคารเนี่ยมีโอกาสประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วและดีเยี่ยมนะคะชาววันอังคาร นะอย่าลืมนะคะกลับมาอยู่กับจิตกับใจกลับมารู้เนื้อรู้ตัวนะคะทำจิตทำใจให้มีความเบิกบานใจมีความอิ่มเอมใจเนี่ยอย่างสม่ำเสมอนะคะท่านผู้ชมนะเวลาเรามีความสุขเวลาเรามีความเอิบอิ่มเอมใจเนี่ยไวเบรชั่นในร่างกายของเราเขาจะลอยขึ้นไปในที่สูง ในจักรวาลนี้เขาจะมีพลังงานดีๆเช่นพลังงานความมั่งคั่งพลังงานความร่ำรวยพลังงานแห่งความสุขพลังงานแห่งความสำเร็จและพลังงานดีๆอีกเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวค่ะ เวลาเรามีความสุขเวลาเรามีความเอิบอิ่มอิ่มเอมใจเนี่ยเราสามารถที่จะไปจูนกับคลื่นนะคะไปเชื่อมต่อกับพลังงานดีๆเหล่านั้นเนี่ยได้นะท่านผู้ชม และอาจารย์เบยิปซีคลายใจก็ได้พยากรณ์ดวงชะตาของชาววันอังคารจบลงแล้วค่ะ อาจารย์เบยิปซีคลายใจต้องขอกราบขอบพระคุณ เพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกที่เข้ามารับชมคลิปดีๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจเข้ามารับชมกันครั้งใดก็ไม่เคยลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามกดขอบคุณและกด Super Thanks ให้กับอาจารย์เบยิปซีคลายใจค่ะโดยเฉพาะชาวเยอรมนีอเมริกาไอซ์แลนด์ออสเตรียออสเตรเลียญี่ปุ่น รัสเซียจีนฮ่องกง Korea ลาวกัมพูชาเวียดนามพี่น้องคนไทยที่อยู่ในประเทศไทยและพี่น้องคนไทยที่อยู่ทั่วทุกมุมโลก ก่อนจากกันอาจารย์เบยิปซีคลายใจขอให้เพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกโชคดีมีความสุขมั่งคั่งร่ำรวยทั้งยามหลับและยามตื่นและกลับมาพบกับคลิปดีๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจได้ใหม่ในคลิปถัดไปกราบสวัสดีค่ะ Happy New Year everybody!